สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผม จากที่ไม่ใส่ดนตรีลงไปนะครับผม มันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบผลงานตัวเอง ยังไงขออนุญาตใส่ดนตรีเหมือนเดิมนะครับ และสำหรับในกระดานนี้นะครับผม เราจะได้พบกับผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผม ใช้ม้าขโมยครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงขวา โดยเริ่มจากที่สีแดงนะครับผมทิ่มเบี้ยเข้ามา แต่สีขาวครับตัดสินใจที่จะไปต่อนะครับผมจึงไปกินตีลุกเพื่อจับโคนครับ ตานี้สีขาวยอมแลกม้ากับโคนไปนะครับผมกลายเป็น1ม้าแลก1เบี้ย1โคน แต่สีแดงก็ไม่ยอมให้เสียตาเดินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ จึงใช้เรือในการกินทำให้ไม่ต้องเสียตาขยับเรือไป1ตาเช่นกัน จากนั้นครับสีขาวจึงยกม้าขึ้นมาครับ สีแดงจึงรีบทิ่มเบี้ยคู่ขนานกันไว้เลย กลัวว่าจะโดนอีกทางหนึ่ง ต่อมาครับ สีขาวดันเบี้ยคู่ขนานเข้าไปครับผม สีแดงไม่ยอมกินตัด ดังนั้นสีขาวจึงทิ่มเข้าไปครับ เมื่อสีแดงนะครับกินเข้ามาสีขาวจึงกินนะครับผมเพื่อเอาเบี้ยไปไล่ม้า ม้าสีแดงครับขยับออกมาเพื่อทำให้เป็นเกมปิดไปก่อน สีขาวครับผมจึงทำการขยับขุน ส่วนสีขาวนะครับผมก็คงจะเห็นช่องทางเดินของโคนจึงทันโคนขึ้นไปก่อน จากนั้นครับสีขาวตามด้วยม้า แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมซ้อนเรือทางปีกซ้ายแล้ว คราวนี้ต้องดูครับว่าสีแดงจะตียังไง แต่สีแดงนะครับยังไม่ทำการบุกด้วยเรือที่เอาไปซ้อนนะครับ แต่มาหมุนโคนเพื่อให้โคนมาอยู่ที่หน้าม้าก่อน และจากการที่สีขาวนะครับขยับโคนตานี้ออกทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงเห็นจุดอ่อนก็คือเบี้ยข้างเม็ดนะครับ จึงเอาเรือมาจับไว้ที่ตานั้น เพราะเตรียมที่จะกินด้วยเบี้ยคว่ำ สีขาวเห็นดังนั้นนะครับผมจึงทิ่มเบี้ยตัวนี้ยันเอาไว้เพื่อว่าจะได้มีตัวเลือกว่าจะกินอันไหน จากนั้นครับเอาเรือมาแก้ สีแดงครับผมตัดสินใจกินเลยนะครับ สีขาวใช้ม้ากิน แต่ม้าตัวนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นแต้มว่ามีจุดไหนน่าใช้ แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมก็โดนสีแดงทิ่มโคนลงมา สีขาวจึงแลกโคนทิ้งไปก่อนครับ แต่สีแดงครับผมใช้ม้ากินกลับเข้ามา สีขาวจึงถอยม้ามาชวนต่อ สีแดงเอา ดังนั้นแลกกันไปครับ ต่อมาครับ สีแดงเป็นฝ่ายกินก่อนอีกครั้งครับผม สีขาวกินโต้ตอบด้วยเบี้ย คราวนี้สีแดงมีช่องทางเข้าแล้วนะครับ สีขาวครับผมจึงลากเรือมาต่อเรือซะเลย สีแดงยังไม่เอาครับ หลบไปจับเบี้ย สีขาวครับไม่ให้ขยับเรือขึ้นมา สีแดงครับซ้อนสอง งานนี้จะเอาให้ได้ สีขาวลากเรือมาครับผม ถ้างั้นก็แลกเบี้ยละกัน สีแดงก็ไม่ให้อีกครับผม เอาเรือมากันเบี้ยเอาไว้ คราวนี้สีขาวซ้อนเรือบ้าง สีแดงป้องกันทรงเดียวกับสีขาวก่อนหน้า สีแดงครับผมเดินเม็ดมาผูกเบี้ยไล่เรือครับผม คราวนี้สีขาวต้องขยับเรือหลบ แต่สีขาวครับผมเดินเรือเข้าไปไว้ในตำแหน่งนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรนะครับ แต่สีขาวก็เดินเม็ดตามเข้ามาครับ สีแดงนะครับไม่ยอมเป็นฝ่ายกินก่อนนะครับ สีขาวจึงกินเข้าไปครับ ตานี้จึงกินสอง ความหวังของสีแดงตอนนี้คงจะเป็นม้าแล้วนะครับผม ดังนั้นขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ สีขาวนะครับก็พยายามหาช่องทางจับกินไปเรื่อยๆครับ แต่สีแดงก็ผูกเอาไว้ได้ตลอด ตานี้ครับผมสีขาวยอมเป็นฝ่ายแลกโคนนะครับ โดยการทิ่มโคนไปไล่ม้า เพื่อเป็นเหยื่อให้สีแดงใช้เรือกิน สีขาวครับผมจึงกินรุกไปหนึ่งที และในตานี้ครับสีขาวได้กินเบี้ยคว่ำ สีแดงก็จัดการเบี้ยคว่ำไป คราวนี้ครับเตรียมนับ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ลุกจน